สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆรายการโดนใจไทยแลนด์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะตุ๊กอยู่ที่ทุ่งดอกกระดาษนะคะ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า วันนี้เราจะมาอัปเดตกันนะ ทุ่งดอกกระดาษตอนนี้มาเที่ยวได้แล้ว บานแล้วนี่ มาดูบรรยากาศกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าช่วงที่ตุ๊กมาก็คือช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ ช่วงปลายเดือน ใครที่หาที่ท่องเที่ยวนะ หรือว่าอยากจะมาถ่ายรูปสวยๆกับดอกกระดาษนะ ของที่ภูหินร่องกล้าก็คือมาได้เลยนะ สำหรับตรงโซนทางเข้ามันจะเป็นแปลงสาธิตการปลูกนะคะ ที่แปลงนี้ก็จะเป็นแปลงที่ใหญ่เหมือนกันนะ ไม่ใช่เล็กๆเลย นี่เราก็จะเห็นเลยตั้งแต่ตอนทางเข้าเลยว่าเราสามารถจะมาถ่ายรูป กับตรงแปลงดอก กระดาษตรงนี้ได้ แล้วก็เดินลงไปลัดล้อลงไปนะคะ ตรงไหล่เขา ที่มีพวกผาพบรัก ผาคู่รัก ผาไททานิกตรงนั้นก็จะเป็นทุ่งใหญ่นะ แต่ตรงช่วงนี้จะเป็นแปลงสาธิต เราสามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้ก่อนเลย เป็นที่อีกหนึ่งที่ที่เราสามารถมาถ่ายรูปสวย เขาจะมีเป็นสะพานไม้ไผ่ด้วย มาเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศของแปลง ดอก กระดาษตรงนี้นะ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปชมตรงทุ่งดอกกระดาษนะคะ ที่อยู่ตรงด้านล่าง ที่อยู่ตรงผาต่างๆนะป่ะ ส่วนขวามือตรงนี้จะเป็น แปลงชาอัดสำนะคะ จะเป็นแปลงสาธิตการปลูกชาอัดสำนะคะ ของที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะ ที่เขาทำไว้นะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของพื้นที่ของโครงการพระราชดำรินั่นเอง แล้วก็ด้านนู้น เลยจาก ทุ่งดอกกระดาษไปนะ ก็จะเป็นแปลงที่ปลูกกาแฟ เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ แต่ตอนนี้เราจะพาไปที่ทุ่งดอกกระดาษข้างล่างกันก่อนค่ะ นี่ ป่ะ อันนี้จะเป็นทางลง ตรงทางลงอันนี้ก็เดินมาไม่ยากนะคะ เขาจะเป็นทางที่ลาดลงไปนะ เดินไปตามทางเลย เขาจะทำทางไว้ให้ ค่อยๆเลาะลงไปนะคะ ทางมันจะไม่ได้ชันมาก ตรงที่เห็นตรงนี้ก็คือพวกผาต่างๆนะ พวกผาพบรัก ผาคู่รัก ผาไททานิก อย่างตรงเนี้ย จริงๆมันจะเป็นช่วงที่เขาเป็นทุ่งดอกกระดาษแล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้เขาปรับพื้นที่นะคะ เขาจะเป็นการเหมือนกับว่าตรงนี้น่าจะเป็นการเตรียมที่จะปลูก ตรงโซนนี้เลยนะ ส่วนตรงนี้มันจะเป็น โซนของทุ่งดอกกระดาษที่ ยังมีให้เห็นอยู่ อันนี้ ก็คืออันนี้เขาไม่ได้ปรับออกนะคะ ตรงนี้ อันนี้คือเป็นของเดิม เดี๋ยวเราจะพาไปดู โดยรอบเลยเราจะมาอัปเดตกันว่าตอนนี้ทุ่งดอกกระดาษมีขนาดไหนแล้วนะ ช่วงไหนที่เป็นทางโล่งๆ อันนี้เขาจะปรับแล้ว เดี๋ยวเขาน่าจะปลูก จะลงแปลง อันนี้จะเป็นพวกของเก่านะคะ ทุ่งดอกกระดาษ นี่เรามาอัปเดตกัน ความสวยงามตามธรรมชาติของทุ่งดอกกระดาษตรงนี้ต้องบอกก่อนนะว่าสวยมากๆนะ ถ้าใครอยากจะมาถ่ายรูป สามารถมาได้นะคะ หรือว่ารอ เดือนหน้าก็ได้ ต้นก็จะสูงขึ้นแล้วก็ดอกจะบานเยอะกว่านี้อีกเยอะเลยนะ อันนี้เรามาอัปเดตกันตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนค่ะ มันยังบานไม่เต็มร้อยแต่ว่าก็มีแล้ว นี่เราเดินมาจนถึง หินใหญ่อันนี้เลยนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นผาหิน นี่ให้ดูบรรยากาศนะ นี่ให้ดู รอดอกที่จะบานเต็มที่นะคะ ช่วงเดือนหน้านี้น่าจะบานเยอะมากๆแล้ว ตอนนั้นน่าจะสวยเลย จะเป็นสีสันของดอก กระดาษนะ เต็มทุ่งตรงนี้เลย นี่แหละมันจะเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะ ของที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า คือตรงจุดนี้เลย ถ้าใครมานะ ขับมาเลยตรงทางด้านหน้านะ เขาจะเขียนมาเลยว่าโครงการพระราชดำริ ก็ขับเข้ามานิดเดียวก็จะถึงเลย จะมีทุ่งดอกกระดาษ แล้วก็จะมีผาต่างๆที่เห็นอยู่ด้านบนนั่นนะคะ สำหรับไฮไลท์ของตรงนี้นะมันยังมีอีกนะคือมีทั้ง ส่วนของไร่กาแฟ มี ตรงสวนสนด้านบนนะคะแล้วว่าเขาจะมีเป็นร้านกาแฟพบรักเดี๋ยวตุ๊กจะพาไปชมด้านบนกันต่อนะแต่ตอนนี้ให้ดูบรรยากาศของทุ่งดอกกระดาษด้านล่างกันก่อนนะคะ สวยมาก เอามาฝากกันค่ะ ป่ะเดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นนะคะทางด้านนี้นะจะไปตามผาต่างๆนะแล้วก็ขึ้นไปตรงโซนที่เป็นสวนสนด้านบนกันค่ะ อันนี้ก็แปลงใหญ่ เดี๋ยวรออีกสักเดือนหนึ่งนะต้นจะสูงขึ้นแล้วก็ดอกจะบานเต็มเลยนะคะ ยังไงอะมาเที่ยวกันให้ได้นะทุ่งดอกกระดาษที่นี่ถ่ายรูปสวยมาก นี่บรรดาแต่ละผา สามารถที่ขึ้นไปถ่ายรูปได้ทุกผาเลยนะคะ นี่อันนี้จะเป็นดอกกุหลาบพันปีนะคะอันนี้ก็จะเป็น อีกดอกไม้นะอย่างหนึ่งที่ที่นี่นะบานสวยเลยนะช่วงนี้นะคะมาเที่ยวกันได้นะ นี่เรามาถึงแล้วตรงนี้จะเป็นลานต้นสนนะเห็นไหมนี่ลานสนตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่นักท่องเที่ยวเขานิยมมาถ่ายรูปเช็คอินกันแล้วก็ตรงด้านขวา ตรงนี้จะเป็นผาหินแต่ละผานะคะสำหรับผาตรงนี้อันนี้เป็นผาไททานิกนี่ สามารถไปยืนถ่ายรูปสวยๆอันนี้จะเป็นผาฮิปโปหิน ไปเดี๋ยวลัดเลาะไป แนวผาเราจะเห็นผาหลายๆผาเลยแล้วก็ไปดูวิวกันนะคะของที่ลานสนตรงนี้นะ อันนี้ใช้ความระมัดระวังกันนะ เดินลงมานะคะ มาถ่ายรูปได้แต่ต้องระวังกันนะคะ นี่เราจะเห็นเลยว่าด้านล่างจะเป็นทุ่งดอกกระดาษนะ นี่ ป่ะเดี๋ยวจะพาเดินไปชมบรรยากาศกันต่อตรง ลานสนตรงนี้นะคะ เป็นจุดหนึ่งที่เขามาถ่ายละครกันก็เยอะนะ ตรงจุดนี้นะ บรรยากาศดีมากวิวสวยมาก นี่ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของบริการนักท่องเที่ยวเป็นร้านกาแฟพบรัก มาทานเครื่องดื่มอร่อยๆ ทานที่นี่นะ แล้วก็มาถ่ายรูปเช็คอินกันกับวิวสวยๆนะ ของที่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า อย่าลืมมานะคะ ที่ทุ่งดอกกระดาษนะคะ แล้วก็วิวสวยๆตรงนี้ ฝากบรรยากาศตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ